เดือดศึกรวมเข็มขัด IBF-WBO พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นซิเวเนธี นนซิงกาแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวแอฟริกาใต้ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาต้องการที่จะให้ต้นสังกัดแมทรูมจัดศึกรวมเข็มขัดแชมป์โลกพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กับทางโจนาธาน บอมบา กอนซาเลสแชมป์โลกพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ชาวเปอร์โตริโกสำหรับทางนนซิงก้านั้นสถิติการชกของเขาชนะ สิบสาม ครั้ง ชนะน็อก สิบ ครั้ง แพ้น็อก หนึ่ง ครั้ง ให้กับทางแอเดรียนคูเรียลในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม และหลังจากนั้นก็มีการรีแมตช์อีกครั้งกับทางคูเรียลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผลปรากฏว่านนซิงก้าเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ เจ็ด คว้าแชมป์ ไอ บี เอฟ พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กลับคืนมาได้ส่วนทางโจนาธานกอนซาเลสสถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบแปด ครั้ง ชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้น็อกทั้ง สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง โดยไฟล่าสุดเขาป้องกันตำแหน่งในครั้งที่ สาม ด้วยการชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์เลเน่ซานติเอโกเมื่อเดือนที่แล้วสำหรับความเป็นไปได้ของศึกรวมเข็มขัด IBF-WBO พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นี้นั้นก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้งจากทางต้นสังกัดของนนซิงก้าคือแมทรูมนั่นเอง